ข่าว ชมร.เชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าในราคาต่ำกว่าทุน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2565 ทีมงานชมร.เชียงใหม่ ชาวชุมชนลานนาอโศก ร่วมใจกันจัดตลาดอริยะ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ
พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียง
แผนกสินค้าอุปโภคบริโภค และแผนกกสิกรรมไร้สารพิษ จำหน่ายสินค้าราคาต่ำกว่าทุน แผนกสคจ.เชียงใหม่ จำหน่ายเสื้อผ้าตัวละ 1 บาท สินค้าอื่นๆ ลด 50%
Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่า
มีโรงบุญแจกอาหาร เช่น ข้าวผัดกระเพรา ข้าวอบธัญพืชห่อใบบัว ผัดหมี่โบราณ ผัดไทย รวมกันประมาณ 500 ห่อ นอกจากนี้ยังมีศิษย์เก่านำไม้กวาดมาจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุน ญาติธรรมทางเหนือนำข้าวเหนียวลำไยและมะนาวไร้สารพิษมาร่วมแจกด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและการแบ่งปัน
พอเพียงแล้วในใจผู้เจริญ พอเพียงแล้วในใจผู้เจริญ ขยันทำเกินแจกจ่ายให้สังคม แจกจ่ายให้สังคม ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร